ทอห้าชื่อนี้มี
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับมาเจอกันในรายวิชาภาษาจีนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ครั้งนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่ครับนักเรียนจำได้ไหม ครั้งนี้เป็นสัปดาห์ที่แปดนะครับในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์และก็ on hand นะครับ วันนี้ก็มาพบกับเหล่าซือเหมือนเดิมนะครับ นายสมชนกหลอดคำหรือเหล่าซือนนท์นะครับ ในรายวิชาภาษาจีนชั้นประถมศึกษาปีที่อ่าชั้นป หนึ่ง นะครับผม โรงเรียนเทศบาลห้าศรีหรักษ์วิทยานะครับผม ครั้งที่แล้วนะครับ นักเรียนจำได้ไหมครับว่าเราเรียนพยัญชนะ ในภาษาจีนไปใช่ไหมเอ่ยจำได้ไหมอืมเรียนไปครบหรือยัง ยี่สิบสาม ตัวอ่ะเรียนไปครบเป็นที่เรียบร้อยทั้ง ยี่สิบสาม ตัวแล้วนะครับ นักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทบทวนกันดีกว่าครับ ทั้ง ยี่สิบสาม ตัวเลยไปเลยอ่ะนักเรียนครับสำหรับพยัญชนะในภาษาจีนเนาะที่เราเรียนไปนักเรียนจำได้หรือไม่ครับ พยัญชนะในภาษาจีนนะครับมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัว ยี่สิบ อ่า เราเรียนไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวนะครับ มีอะไรบ้างไปดูกัน ตัวแรก เดี๋ยวเราชื่อขอเขียนให้เสร็จทุกตัวก่อนนะครับ อ่ะ โอเค เราชื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวเนาะ เรามาออกเสียงตามพร้อมเราชื่อเลยครับ ตัวแรกนักเรียนจำได้ไหมออกเสียงว่าว่ายังไง ปัว ใช่ไหมอ่า ปัว ตัว P ล่ะ พัว เนาะ ตัว M มัว นะครับ ตัว F อ่า ตัว F คือ ฟัว เนาะ ฟัว ตัว D ล่ะ เตอ ใช่ไหม ตัว D คือ เตอ ตัว T เธอตัว N ล่ะ เน นะครับ ตัว L ล่ะครับ ตัว L ตัว L คือ เล ใช่ไหม เล นั่นเอง ตัว G ตัว G เก เนาะ ตัว K ล่ะ ตัว K คืออะไร เค นะครับ เค ตัว H H นะครับ อ่ะต่อไปตัว G ตัว J อ่านว่า G นะครับนักเรียน G ตัว Q ล่ะ Q อ่านว่า C เนาะเป็นเสียงชอช้าง ตัว X X คือ C นะครับซอโซ่อ่ะต่อไป Z H Z H อ่านออกเสียงบรรทัดนี้ต้องทำยังไงเวลาออกเสียง จะต้องม้วนลิ้นด้วยนะครับ ก็คือเอาลิ้นเราเนี่ยไปดันไว้บนเพดานปากนะครับ แล้วก็ออกเสียง ตัวนี้คือจื้อออกเสียงซิจื้ออ่าจื้อนะครับ ห้ามอ่านว่าจะรือนะครับ ไม่ใช่ ให้อ่านรูปเสียงเป็นจื้อต่อไปชื่อออกเสียงซิชื่อตัว sh ล่ะ sh เป็นชื่อซอโซ่นะครับ ตัว r รือนะครับ เป็นเสียงยอยักษ์และรอเรือผสมกันเนาะอ่ะต่อมา z ธรรมดา ไม่ต้องม้วนลิ้นตัวนี้ก็เลยอ่านว่าออกเสียงตามหลักชื่อจื้อตัว c ออกเสียงชื่อนะครับ ตัว s อ่ะตัว s ตัว s ออกเสียงว่าซือนะครับซอโซ่อ่ะอีกสองตัวด้านล่าง ตัว y อ่านออกเสียงว่า e นะครับ และตัว w อ่านออกเสียงว่า u นั่นเองอ่ะครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยี่สิบสาม ตัวเนาะมาออกเสียงใหม่อีกหนึ่งรอบตามเหล่าชื่อนะครับ ปัว ปัว ต่อมาตัว P พัว พัว ตัว M มัว ออกเสียงสิมัวอ่าต่อไปตัว X ออกเสียงฟัว ฟัว ตัว D เตออีกหนึ่งรอบเตอต่อไปตัว T เธอ เธอนะครับ ตัว N เนอีกรอบหนึ่งเนต่อไปตัว L ออกเสียงว่าเลเลต่อไปตัว G ออกเสียงว่าเกออกเสียงสิเกอตัว K ออกเสียงว่าเคอีกหนึ่งรอบเคต่อมาตัว H ตัว H ออกเสียงว่าเฮเฮตัว J คือ G G ตัว Q คือ ชี ชีตัว X C C ต่อไป Z H จื้อเอาลิ้นดันด้วยจื้อ C H ชื่อชื่อ S H ชื่อชื่อตัว R 日日ตัว Z คือจื้อจื้อตัว C คือชื่อชื่อตัว S คือซือซือ Y อ่านว่า e e W ตัวสุดท้ายอ่านว่า u u อ่ะรวมเป็นทั้งสิ้นกี่ตัวครับ ยี่สิบสาม ตัว นักเรียนจำไว้นะครับว่าพยัญชนะในภาษาจีนมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวนะครับ โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราเหล่าซือนะครับ มีเพลงให้ฟังนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนไปลองฟังเพลงกันเลย
波泼摩佛的特那勒，咯科呵，叽叽西，吱吃是日子子四，吱吃是日子子四。
อ่ะโอเคครับนักเรียน เมื่อกี้คือเพลงพยัญชนะในภาษาจีน นักเรียนพอคุ้นๆหูไหมทำนองอะไรเอ่ย ทำนองเพลง A B C D E F G ใช่ไหม เป็นเพลงทำนอง ก็คือ A B C นั่นเอง แต่เราจะร้องเป็นภาษาจีน เราลองมาร้องพร้อมกับเหล่าซืออ่ะไปพร้อมกันนะครับ มาลองดูหนึ่งสองสามปัวพัวมัวฟัว ลองดูสิปัวพัวมัวฟัว ต่อมาเตอเธอเนเลอีกหนึ่งรอบเตอเธอเนเลอ่ะสองบรรทัดนี้รวมกันหนึ่งสองสามปัวพัวมัวฟัวเตอเธอเนเลโอเคไหม ต่อไปเกเคเฮจีชีซีอ่ะลองดูหนึ่งสองสามเกเคเฮ จี ชี ซี โอเคไหม อันนี้วรรคที่หนึ่งเนาะ อันนี้เป็นวรรคที่สอง ต่อไป จื้อ ชื่อ ชื่อ จื้อ จื้อ ชื่อ ซื่อ อ่ะ อีกหนึ่งรอบ จื้อ ชื่อ ชื่อ จื้อ จื้อ ชื่อ ซื่อ อันนี้เป็นวรรคที่ สาม เนาะ แต่ e กับ u ไม่มีในเพลงนะครับ ให้นักเรียนรู้ไว้ว่ามี e และ u ด้วยเนาะ มา มาร้องพร้อมกันตามเหล่าชื่อเลยนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม เนาะ หนึ่ง สอง สาม ปัวพัวมัวฟัวเตอเธอเนเลอ เกอเคอเฮอ จีชีซี จือชื่อชื่อจือชื่อซือ จือชื่อชื่อจือจือชื่อซือ แล้วก็จะมี e กับ u นั่นเองรวมเป็นทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวนะครับ วันนี้นะครับการบ้านในกระดาษไม่มีนะครับนักเรียน นักเรียนไม่ต้องทำนะครับ เรื่องแผ่นสุดท้ายเนาะแผ่นที่สี่ของครั้งที่สองนะครับ เราจะยังไม่ทำ เราจะทำในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้ การบ้านก็คือให้นักเรียนไปฝึกร้องเพลงพยัญชนะในภาษาจีนมา แล้วก็เราชื่อฝากให้ผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองทุกท่านนะครับผมฝากถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ร้องเพลงพยัญชนะในภาษาจีนนะครับ ของนักเรียน อัพมาให้ ตัวคุณครูตัวเหล่าซือดูด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการให้คะแนนนะครับสำหรับการบ้านวันนี้อะไรนะนักเรียนจำได้ไหม ถ่ายคลิปวิดีโอร้องเพลงพยัญชนะในภาษาจีนนะครับ ตามที่เราเรียนไป ในวันนี้นะครับในคลิปถ้านักเรียนยังไม่คล่องหรือจำไม่ได้นะครับ ให้ไปเปิดฟังตามคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอมาส่งเหล่าซือด้วยนะครับผมเพื่อให้คะแนนเนาะ สำหรับวันนี้เหล่าซือขอทิ้งท้ายด้วยเพลงพยัญชนะในภาษาจีน ให้นักเรียนไปฝึกร้องกันนะครับ อย่าลืมฝึกร้องกันมานะครับ นักเรียนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเรียนรู้เรื่องสระเดี่ยวในภาษาจีนใบงานแผ่นที่สี่กัน ใบงานอย่าเพิ่งนำมาส่งนะครับ ให้รอ สิ้นเดือนสิงหาคมแล้วนำมาส่งทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว บายบาย 再见 อย่าลืมฝึกร้องเพลงพยัญชนะในภาษาจีนนะครับนักเรียน
波泼摩佛的特那勒，咯科呵，叽叽西，支持是日子子四，支持是日子子四。